วันนี้ที่จะมาคุยให้ฟังมาคุยเรื่องการต่อยอด เพราะนัทคิดว่าในนี้จะมีศิลปินหลายคนเนาะมี collector หลายคน นัทยกเคสของแซมสแปรดมาว่าเขาทำไงให้งานเขามูลค่า 1 ไปขายที่ 10 ได้นะครับ โดยที่ไม่ได้ผลิตงานเพิ่ม แต่ว่าใช้กลไกการสร้างทั้งแม้ว่าการใช้ชุมชน การใช้อะไรมาผลักดัน และคิดว่าอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ศิลปินและหลาย ๆ คนนำไปใช้ได้ละกัน ขออธิบายเรื่อง GM Learning Club นิดหนึ่งคือ GM Club มันเป็นกลุ่มของคนที่เราชอบเทคโนโลยีของ NFT นะฮะ แล้วคิดว่ามันน่าจะไปต่อยอดหลาย ๆ อย่างได้ในอนาคตถึงแม้ เวลาวันนี้อาจจะไม่ใช่เวลามูลค่าอาจจะไม่ใช่อันนี้ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้วกันนะครับ ก็ค้นหาใน Facebook GM Learning Club GM Club เดี๋ยวเจอครับ เข้ามาคุยกันได้ กลุ่มเพื่อนนะก็จะประมาณนี้มีหน้าตาพิกเซลเหมือนเขาก็จะมีกลุ่มต่างๆ มากมาย คือจะบอกว่าก่อนที่นัทจะมาทำเรื่องชุมชนนัทเป็นช่างภาพมาก่อนครับ แล้วพอช่วงโควิดเนี่ยก็เลยมาผันตัวทำด้านชุมชนเรื่อง digital art มากขึ้นเพราะนัทมองว่ามันเป็นอะไรที่สามารถต่อยอดได้ไกลขึ้นนะฮะเร็วๆแล้วกันอันนี้คือภาพที่นัททำ exhibition ที่ตอนช่วงไปเรียนต่อนะครับ ก่อนที่จะกลับมาทำที่ไทยเป็นเรื่องชุมชน ฉะนั้นนั่นเลยมองว่า digital art เนี่ยจริงๆมันต่อยอดได้เยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายทั่วไปท่องเที่ยว อันนี้ไม่ได้ gen จาก AI นะฮะพี่ <laughs> gen รูปเดียวอ๋อไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ เรื่องที่จะมาเล่าวันนี้คือของแซมสเปรดครับ มีใครเคยเห็นคนนี้ไหมฮะ ไม่เคยเนาะไม่เคยรู้จักนะครับแซมสเปรดเขามีเทคนิคการต่อยอดศิลปะของเขาอะที่ทำให้มูลค่ามันมากขึ้นนะครับ ที่น่ามาเล่านี้เพราะว่าเขาขายงานชุดสุดท้ายเขาไปแตะเกือบประมาณ 80 ล้าน นั้นเลยต้องยกเคสนี้มาเล่านะว่าเป็น success case หนึ่งในโลกคริปโตที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ รูปล่าสุดที่แซมสเปรดเขาสร้างมาเรียกว่า The Monument of Game นะฮะ เป็นรูปที่ 9 ครับ อันนี้คือเกมเกมหนึ่งที่เขาสร้างเป็น art ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะมี3 phase นั้นเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมดเขาคือใครเป็นยังไง แล้วนักสะสมมีประโยชน์ยังไง แล้วมันมีประโยชน์กับศิลปินยังไงนะครับ เราจะได้เอาไป apply ในงานของแต่ละคนได้นะรูปนี้มันเป็นรูปที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าซูมเข้าไปแต่เป็น digital art นะ เราจะเห็นเนี่ย detail ทุกอย่างเยอะมาก ฉะนั้นเราเห็นรูปแค่นี้อย่าคิดว่ารูปมันไม่มี detail จริงๆมัน detail มันเยอะมากนะฮะแซมสเปรดเป็นศิลปินที่นิวยอร์กครับ เขาเป็นศิลปินทำทั้งงานโปสเตอร์หนังทั่วไป แต่ว่าพอปี 2011 อ่ะเขาค้นพบว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นงานจ้างฮะเขาไม่มีตัวตน เขาไม่มี character ของตัวเอง เขาเป็นทำงานของคนอื่น เขาเลยตัดสินใจย้ายมาที่นิวยอร์กแล้วเขาก็บอกว่างั้นเขาต้องทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเขาเองขึ้นมา เขาเลยสร้างลูซี่ขึ้นมาครับลูซี่คือลิง หนึ่งตัว นะครับ แล้วลิงตัวนี้มันจะมีเรื่องราวของเขานะฮะเป็นแต่ละบทเด็กที่กอดเนี่ยครับแซมสแปรตบอกว่าเด็กที่กอดคือความทรงจำอันเก่าของเขา เรามีไหมฮะอะไรที่เราพยายามทำมาตลอดถึงรู้มันไม่ work ก็ตามอ่ะ แต่เราจะกอดมันไว้อ่ะเพราะเราเคยชินกับการมีมันอยู่อ่ะ ทั้งที่เรารู้ว่าเราควรจะปล่อยมันทิ้งไปแล้วนะฮะ เขาเลยบอกว่า first sacrifice เขาต้องมอบเด็กคนนี้ไปละ เพราะเขามีอนาคตที่เขาต้องไปต่อเขาต้องทิ้งการวาดรูปหนังให้คนอื่นมาสร้างตัวตนของตัวเอง นะครับ รูปเหล่านี้ทุกรูปเนี่ยเล่าให้ฟังต่อไปอ่ะคือ NFT หมดเลยนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ NFT ก็ได้นะเรื่องนี้นะครับ พอหมดรูปแรกนะเขาขายหมดละ3ชิ้น เขาบอกว่าใครก็ตามที่มาหยอดประมูลอ่ะอยากได้รูปอ่ะเขาจะเอา NFT พวกนี้ให้ เป็นรูป The Skull of Lucy คือกะโหลกของลิงเป็นที่ระลึกละกัน50คนก็มีรูปเนี้ย ถึงแม้คุณจะไม่ได้รูปก็ตามแต่ว่าคุณมาร่วมกับเรานะผมให้เป็นที่ระลึกนะครับ แปะไว้ก่อนนะเดี๋ยวตัวนี้จะกลับมาตอนหลังนะครับ เรื่องราวมาบทที่2นะครับ ความคิดเดิมกลับมานะครับแต่ว่าแซมสแปรตยังเดินหน้าอยู่อันนี้เขาวางแผนของเขาแล้วนะครับ ทุกรูปของแซมสแปรตจะมีกลอน ซึ่งเราต้องตีความของเราเองนะครับเขาเขียนเป็นปลายเปิดไว้ คุณสามารถตีความเรื่องราวของคุณเองได้นะฮะ Return to Diorama นี่คือว่าภาพบทเก่า นะครับ อันที่3เขาวางแผนแล้วเขาบอกเขาขอเริ่มเดินทางแล้ว นะครับ จนเผชิญหน้าประสบความสำเร็จรูปนี้ คือรูปที่แซมสแปรตบอกว่าเขาจะขอชื่นชมความสำเร็จของเขาเขาจะพักผ่อนแล้วครับ เขามาถึงจุดนี้แล้วและรูปนี้เป็นรูปที่เขาขายที่คริสตี้ คือปกติเขาขายบนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมขายบนเว็บทั่วไปอันนี้เป็น สถาบันประมูลนะคริสตี้ถ้าใครเคยได้ยินคริสตี้กับซอตบี้นะครับใหญ่ของโลกนะฮะ มาบทที่ 4 เขามีโทเทมครับคือสัญลักษณ์ Infinite Ceremony เขาบอกว่าเกมมันจะเริ่มแล้วครับ เขาจะ ถวายสัญลักษณ์เพื่อให้เปิดเกมขึ้นมา จนเป็นภาพนี้ The Monument of Game นะฮะ แล้วเกมคืออะไร นะครับอันนี้เรายกตัวอย่างให้ฟังอย่างรูปแรกอ่ะเขาจะเขียนเลย the second day of the second month we are ripped away unbalanced warping newborn decade of corrupted memory cast the freshly scared new ignore the footprint time to take the first step again จะเป็นกลอนทุกๆตอนทุกๆตอนนะครับ เกมนี้คือเกมอะไรปกติเขาจะมีเนื้อเรื่องให้ครับ แต่ว่าเกมนี้ คนเล่นต้องมาเขียนเนื้อเรื่องเอง คนเล่นจะต้องมาจุดแต่ละจุดแล้วบรรยายว่าส่วนนี้คืออะไร เขาเห็นอะไร เขาจะให้ผู้เล่นเป็นคนเขียนเนื้อเรื่องกับงานของเขา นะครับ คนเล่นมีทั้งหมด 256 คนครับ คนที่ชนะจะได้รางวัลคือ 3 ชิ้นนี้ คนละชิ้น นะครับ 3 ชิ้นนี้ เขาก็ขายอยู่ที่ 256 ชิ้น ซึ่งก็ขายหมดภายใน 2 นาทีนะ คนมาซื้อหมดนะครับ และสุดท้ายเขาก็เล่นเกม คนก็จะมาเริ่มชี้จุดเนาะว่าอ่ะฉันอยากอธิบายจุดนี้ ฉันอยากอธิบายจุดนั้น นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะอธิบายเรื่องมูลค่าอีกทีเนาะเราข้ามไปก่อน แล้วเขาก็จะประกาศว่าอ่ะคนไหนที่เริ่มเข้ารอบนะครับ เขาก็จะคัดกันมาแล้วก็สุดท้าย จำคนที่ถือกระโหลก 50 คนแรกได้ไหมฮะ เขาบินทุกคนมาที่นิวยอร์กครับ เพราะอันนั้นคือสมาชิกแล้วก็ให้ 50 คนนั้น ช่วยตัดสินว่าใครคือผู้ชนะ นะครับ แล้วเขาก็ได้ผู้ชนะขึ้นมานะครับ คราวนี้เรารู้เนื้อเรื่องแล้วนะครับ จากต้น บท 1 บท 2 บท 3 บท 4 บท 5 มาถึงจุดนี้ แล้วผู้เข้าร่วมได้อะไร นะครับ เราเห็นภาพดิจิตอล3กะโหลก 3 ตัวแล้วมันยังไงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูที่มูลค่ากันนะฮะ บัตรในการเข้าเล่น อยู่ที่ 200,000 บาทครับ 1 ใบ 200,000 บาทในการเข้าเล่น นะครับ เขาขาย 256 ใบ เงินส่วนนี้เข้าศิลปิน 56 ล้าน 50 กว่าล้านละ ก่อนแรกนะฮะก่อนแรก แล้วผู้เล่นได้อะไรนะฮะ การคำอธิบายของแต่ละใบนะครับ มันจะลิงก์กัน แปลว่าอะไรน่าถือหนึ่งใบ น่าอธิบายจุดนี้นะครับ แต่น่าบอกว่าน่าอาจจะไม่ชนะหรอกพี่ ผมเอาเนี้ยไปขายตลาดดีกว่า ใช่ไหมครับ หรือพี่พี่ เขียนหนึ่งใบ แล้วพี่พี่แล้วผมว่าเฮ้ยของพี่พี่เขียนดีมากเลย ผมไปซื้อของพี่พี่ต่อ ถ้าพี่พี่ชนะ ผมถือผมได้รางวัลนะ นึกออกไหมฮะ ฉะนั้นมันคือการเล่นเกมครับ คนถือ ซื้อมา200,000ราคาอยู่ที่300,000คุณจะ take profit 100,000ไหม หรือคุณจะถือแล้วลุ้นว่าได้รางวัล หรือไม่ได้ เลยเกิดการเป็น final list เกิดขึ้นเนาะเขาก็เริ่มคับมาแล้วแบบเนี่ย ตอนนี้มันมีคนเข้ารอบอยู่ 20 คนนะครับ คนที่เข้ารอบนะครับ ราคาจาก 300,000 ขึ้นมาที่ 600,000 ต่อใบ เราก็จะลุ้นต่อนะครับ อันนี้คือเกมการเล่นนะครับ 300,000 500,000 600,000 ราคาซื้อคือ 200,000 ใบเข้านะฮะ และสุดท้ายชนะ คนชนะก็จะได้แต่ละใบเนี่ยครับ แล้วแต่ละใบมันมูลค่าคุ้มไหม ลงไป 200,000 ใบละ 5 ล้านนะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่คนรู้สึกว่าเขาอยากได้กัน คือนั่นว่าเขาชอบศิลปะแหละฮะ แต่ส่วนหนึ่งคือ final แล้วอะ แต่ละใบคนถือ 50 ใบของศิลปินคนนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 5 ล้าน4ล้านถึง 5 ล้านนะครับ คนถือจะเอาไปขายต่อ ก็เขามีสิทธิ์ของเขาหรือจะถือไว้ก็ได้ นะครับ แล้วศิลปินได้อะไรบ้าง อันนี้นะให้ดู range ราคาแต่ละรูปที่ Sam Spratt ขายเนาะเขาใช้เวลาบิวประมาณ 10 ปีเนี่ยปี 2011 ถึง 2023 นะครับ แต่รูปนี้เปิดขายปี 2021 นะครับ เฉลี่ยรูปอยู่เริ่มตั้งแต่ 2 ล้านนะครับ รูปแรก 7 ล้าน 2 ล้าน 4 ล้าน 8 ล้าน รูปนี้ซอตบี้นะไอ้คริสตี้นะครับอยู่ที่ 8 ล้าน ฉะนั้นจริงๆ average รูปเขาอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านถึง 10 ล้านบาทอยู่ละ เราจะเริ่มเห็นว่าตั๋วเข้าแข่งขันไป 200,000 ดูถูกไปเลยเนาะ นะครับในการลุ้นราคา 5 ล้าน นะฮะ จนใบก่อนเล่นเกม 8.6 ล้านนะฮะ แล้วก็มาถึง ศิลปินได้อะไรจากการซื้อขายตลาดมือสองใช่ไหมฮะนัดซื้องานศิลปินมา นัดขายงานศิลปินไปให้คนอื่น ถ้าในโลกจริงก็จบละศิลปินเขาได้เงินแรกที่เดียวเนาะ แต่ว่าในโลกบล็อกเชนมันมีความสัมพันธ์คือเขาบอกว่า เขาเขียนโค้ดไว้ว่าถ้าเกิดแม้ว่าคุณจะขายราคาเท่าไหร่ก็ตาม ศิลปินได้ 10%เราเป็นคนสร้างเราควรจะมีผลประโยชน์ด้วยนะฮะ ในขณะที่คนซื้อขายกันไปเนี่ยฮะ ซื้อขายไปมาเนี่ยบอกว่า 654 Ethereum เนี่ย แซมสแปร์เขาได้การซื้อขายใบแข็งนะฮะอยู่ที่ 4 ล้านบาทละ 3.6 นะครับ อันนี้คือสิ่งที่บล็อกเชนเข้ามา ส่งเสริมศิลปินให้สามารถ พัฒนาโปรเจกต์ต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าขายแค่รายได้เดียวเนาะ รูปสุดท้ายปิดที่ 24.5 ล้านนะครับ รูปเดียวเนี่ยฮะเป็นการประมูล 2 วัน นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่นัทเล่ามาทั้งหมดก็คือว่า เนี่ยแหละปกติเขาก็ทำงาน art แล้วขายทั่วไปแต่งานนี้เขาพาทั้งชุมชนเข้ามาเล่น เขาพาเกมเข้ามาใส่ การประมูลเวลา การแข่งขัน การเดิมพันนะว่า take away ของ Sam Spratt ชุดนี้คือมี 2 อย่างครับ คือบล็อกเชนเนี่ยมันเพิ่มมิติความเป็นเจ้าของ เพิ่มมิติการสร้างรายได้ อีกทางในการซื้อขายต่อศิลปะในตลาดที่2เนาะอันที่ 2 คือการเอาชุมชนเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะมันทำให้คนมีส่วนร่วมกับงาน มันทำให้คนรู้สึกว่า ฉันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นั้น และมูลค่ามันจะขยายมากขึ้น นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ทุกคน ขอบคุณมากครับ